ไอแซคกับสตาร์การผจญภัยในดินแดนเวทมนต์ณหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาของภูเขาสูงตระหง่าน มีเด็กชายชื่อไอแซคอาศัยอยู่ ไอแซคเป็นเด็กที่รักการผจญภัยและมีความฝันอันยิ่งใหญ่วันหนึ่ง ขณะที่ไอแซคกำลังสำรวจป่าใกล้บ้าน เขาได้พบกับไข่ใบหนึ่งที่เปล่งประกายระยิบระยับ ไอแซครู้สึกถึงพลังวิเศษที่แผ่ออกมาจากไข่ใบนั้น เขาจึงตัดสินใจนำไข่กลับไปดูแลที่บ้านด้วยความหวังว่าจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่ฟักออกมาจากไข่ใบนี้ ไอแซคเฝ้ารอวันแล้ววันเล่าความตื่นเต้นเขาคอยดูแลไข่อย่างดี คอยพูดคุยและเล่านิทานให้ไข่ฟังจนกระทั่งในที่สุด วันที่เขารอคอยก็มาถึงเปลือกไข่เริ่มแตกร้าวออก และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ก็ปรากฏตัวออกมานับจากไข่ใบนั้นได้ฟักออกมาเป็นกรจิวตัวหนึ่ง มันมีเกล็ดสีฟ้าอ่อน ดวงตากลมโตเป็นประกายและปีกเล็ก ๆ ที่ส่องแสงระยิบระยับ ไอแซคตั้งชื่อให้มังกรน้อยตัวนี้ว่าสตาร์ เพราะมันเปล่งประกายเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า สตาร์เป็นมังกรที่ฉลาดและซุกซน มันชอบเล่นซ่อนแอบและชอบกินผลไม้รสหวาน สตาร์และไอแซคกลายเป็นเพื่อนรักกันอย่างรวดเร็ว พวกเขาใช้เวลาด้วยกันทุกวันเล่นด้วยกันหัวเราะด้วยกัน และเล่าเรื่องต่างๆ ให้กันฟัง ไอแซคและสตาร์มีความสุขมากที่ได้อยู่ด้วยกัน พวกเขารู้สึกว่ามิตรภาพของพวกเขานั้นพิเศษและยั่งยืน วันหนึ่งสตาร์เล่าให้ไอแซคฟังว่าเขามาจากดินแดนเวทมนต์ที่ซ่อนตัวอยู่หลังภูเขาสูง สตาร์บอกว่าดินแดนของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะมีแม่มดใจร้ายเข้ามาขโมยเวทมนต์ทั้งหมดไป สตาร์ขอให้ไอแซคช่วยเขาเดินทางกลับไปยังแดนดินเวทมนต์เพื่อกอบกู้ดินแดนของเขา ไอแซคไม่ลังเลเลย เขาตกลงที่จะช่วยเหลือสตาร์ทันที เพราะเขารู้ว่าสตาร์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา และเขาจะต้องช่วยเพื่อนของเขาให้ได้ ไอแซคสตาร์เตรียมตัวสำหรับการเดินทาง พวกเขาเก็บเสบียงอาหารและน้ำดื่มใส่กระเป๋า เมื่อทุกอย่างพร้อมไอแซคและสตาร์ก็ออกเดินทาง พวกเขาเดินข้ามทุ่งหญ้า ผ่านป่าทึบและปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงการเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อพวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจกันและกัน และเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านป่าทึบพวกเขาได้พบกับสัตว์วิเศษตัวหนึ่ง มันมีขนสีขาวบริสุทธิ์ดวงตาสีฟ้าใสและเขาสีทองที่ส่องแสงระยิบระยับ สัตว์วิเศษตัวนั้นแนะนำตัวเองว่าชื่อลูน่า และบอกว่าเธอรู้เรื่องการเดินทางของพวกเขา ลูน่าบอกว่าเธอจะช่วยนำทางพวกเขาไปยังดินแดนเวทมนต์ เพราะเธอรู้จักเส้นทางลับที่แม่มดใจร้ายไม่รู้ ลูน่าเข้าร่วมการเดินทางของไอแซคและสตาร์ พวกเขาเดินทางด้วยกันอย่างสนุกสนาน ลูน่าเล่านิทานให้พวกเขาฟัง ร้องเพลงให้พวกเขาฟังและสอนเวทมนต์เล็กๆ น้อยๆ ให้พวกเขา ไอแซครู้สึกขอบคุณลูน่ามากที่ช่วยเหลือพวกเขา เขารู้สึกว่าลูน่าเป็นเพื่อนที่ดีอีกคนหนึ่งของเขา การเดินทางของพวกเขายังคงดำเนินต่อไป พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะมันไปได้ด้วยความช่วยเหลือของกันและกัน ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงดินแดนเวทมนต์ ดินแดนเวทมนต์เคยเป็นสถานที่ที่สวยงามและมีชีวิตชีวา แต่ตอนนี้มันมืดมิดและเงียบเหงา เพราะเวทมนต์ทั้งหมดถูกขโมยไป แม่มดใจร้ายได้สร้างปราสาทขนาดใหญ่ไว้กลางดินแดนเวทมนต์และใช้เวทมนต์ที่ขโมยมาสร้างกองทัพสัตว์ประหลาดเพื่อปกป้องปราสาทของเธอ ไอแซคสตาร์และลูน่าต้องหาทางเข้าไปในปราสาทของแม่มดใจร้าย และนำเวทมนต์กลับคืนมาให้ได้ พวกเขาปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี พวกเขาต้องวางแผนอย่างรอบคอบ เพราะแม่มดใจร้ายมีพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมาก ไอแซคคิดแผนการหนึ่งขึ้นมา เขาเสนอให้สตาร์ใช้ความสามารถในการพ่นไฟเพื่อสร้างความวุ่นวาย และให้ลูน่าใช้เวทมนต์สร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกล่อสัตว์ประหลาด ส่วนไอแซคจะแอบเข้าไปในปราสาทโดยใช้เส้นทางลับที่ลูน่าเคยสอนไอแซค สตาร์และลูน่าเริ่มปฏิบัติตามแผนพวกเขาทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีม สตาร์พ่นไฟใส่สัตว์ประหลาดลูน่าสร้างภาพลวงตา และไอแซคแอบเข้าไปในปราสาทได้อย่างปลอดภัย เมื่อเข้าไปในปราสาทไอแซคต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย เขาต้องหลบหลีกยาม เผชิญหน้ากับกับดักไขปริศนาต่างๆ ในที่สุดไอแซคก็เดินทางมาถึงห้องที่แม่มดใจร้ายเก็บเวทมนต์ไว้ เขาเห็นลูกแก้ววิเศษที่เปล่งประกายเจิดจ้า ลูกแก้ววิเศษนี้เป็นแหล่งพลังงานเวทมนต์ทั้งหมดของดินแดนเวทมนต์ ไอแซคพยายามจะหยิบลูกแก้ววิเศษ แต่แม่มดใจร้ายปรากฏตัวออกมาขัดขวาง แม่มดใจโกรธมากที่ไอแซคกล้าบุกรุกปราสาทของเธอ เธอใช้เวทมนต์โจมตีไอแซค ไอแซคพยายามหลบหลีกการโจมตีของแม่มดใจร้าย เขาใช้ความกล้าหาญและความฉลาดของเขาในการต่อสู้กับแม่มดใจร้าย ไอแซครู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะแม่มดใจร้ายด้วยพลังเวทมนต์ได้ เขาจึงใช้สติปัญญาเขาในการต่อสู้ เขาจำได้ว่าลูน่าเคยบอกว่าแม่มดใจร้ายกลัวแสงแดด ไอแซคจึงใช้กระจกบานหนึ่งสะท้อนแสงแดดไปยังแม่มดใจร้าย แม่มดใจร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะแสงแดดทำให้เธออ่อนแอแรง เมื่อแม่มดใจร้ายอ่อนแอแรง ไอแซคก็รีบหยิบลูกแก้ววิเศษและนำมันกลับคืนสู่ดินแดนเวทมนต์ ทันทีที่ลูกแก้ววิเศษกลับคืนสู่ดินแดนเวทมนต์ ดินแดนเวทมนต์ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดอกไม้กลับมาบานสะพรั่ง ต้นไม้กลับมาเขียวชอุ่มและสัตว์วิเศษต่างๆ กลับมาปรากฏตัวไอแซคสตาร์และลูน่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวดินแดนเวทมนต์ พวกเขาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษที่ช่วยกอบกู้ดินแดนของพวกเขา ไอแซคและสตาร์ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อในดินแดนเวทมนต์สักพักหนึ่ง พวกเขาต้องการสำรวจดินแดนเวทมนต์ให้ทั่วและเรียนรู้เวทมนต์ต่างๆ จากชาวดินแดนเวทมนต์ ไอแซคและสตาร์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในดินแดนเวทมนต์ พวกเขาได้พบกับเพื่อนใหม่มากมายและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย วันหนึ่งไอแซคคิดถึงบ้าน เขาคิดถึงครอบครัวและเพื่อนของเขา ไอแซคตัดสินใจที่จะกลับบ้านเขาบอกลาสตาร์และลูน่าด้วยความอาลัยอาวรณ์ สตาร์และลูน่าสัญญาว่าจะเยี่ยมไอแซคที่บ้านของเขา ไอแซคเดินทางกลับบ้าน เขาเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาให้ครอบครัวและเพื่อนฟัง พวกเขาตื่นเต้นประทับใจกับการผจญภัยของไอแซค ไอแซคกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เขาก็ไม่เคยลืมการผจญภัยในดินแดนเวทมนต์ เขารู้ว่ามิตรภาพของเขากับสตาร์และลูน่าเป็นสิ่งที่พิเศษและยั่งยืน ไอแซครู้ว่าเขาได้เรียนรู้สิ่งสำคัญมากมายจากการผจญภัยครั้งนี้ เขาได้เรียนรู้ถึงความกล้าหาญมิตรภาพ และความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น เขาได้เรียนรู้ว่าแม้แต่เด็กชายตัวเล็กๆ ก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ไอแซคตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตของเขาในการช่วยเหลือผู้อื่น เขาต้องการที่จะเป็นเหมือนฮีโร่ที่เขาเคยได้อ่านในหนังสือ เขาต้องการที่จะทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่ดีขึ้น ไอแซคใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมาย เขาเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านของเขา และเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กคนอื่นๆ กล้าที่จะฝันและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และแล้ววันหนึ่งสตาร์และลูน่าก็มาเยี่ยมไอแซคที่บ้านของเขา ไอแซครู้สึกดีใจมากที่ได้พบกับเพื่อนๆของเขาอีกครั้ง พวกเขาใช้เวลาด้วยกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาเล่นด้วยกันหัวเราะด้วยกัน และเล่าเรื่องต่างๆให้กันฟังไอแซคสตาร์ และลูน่ารู้ว่ามิตรภาพของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดไป พวกเขาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันและกัน และร่วมกันสร้างโลกที่ดีขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า มิตรภาพและความกล้าหาญเป็นสิ่งสำคัญในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการผจญภัยในชีวิตของตนเองและจงอย่าลืมว่า แม้แต่สิ่งที่เล็กน้อยที่สุดก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้